นี่ค่ะวิงแซบ แซบแน่นอนค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปูนะคะ Enjoy Moment by ปูเนาะ เดี๋ยววันนี้ปูจะชวนเพื่อนๆมาทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดเหมือนยี่ห้อดังนะ นี่จะเป็นวิงแซบแล้วก็ไก่ธรรมดานะคะ ก่อนไปดูวิธีทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า
ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เอาไก่ไปทาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ไก่นี่แล้วแต่ชอบนะ จะใช้ส่วนอกส่วนปีกส่วนน่องยังไงก็แล้วแต่นะคะ ปูใช้ในส่วนปีกหนึ่งแพ็คแล้วก็น่องหนึ่งแพ็คนะ เอ่อ ก็ประมาณกิโลกว่าเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้หนึ่งกิโลก็ได้นะคะ ตอนนี้ไก่ปูก็ไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของปีกอะปูเอามาหั่นครึ่งนะคะ นี่ปูชอบแบบนี้นะ ก็ถ้าใครจะทอดเป็นปีกเลยก็ได้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเอาไก่ไปแช่น้ำนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไก่ไปแช่น้ำมันจะทำให้เนื้อไก่มันชุ่มแล้วก็มันนิ่มนะคะ ปูก็จะเตรียมน้ำนะคะ น้ำเนี่ยหนึ่งลิตรครึ่งนะ เกลือนะคะ สามช้อนชา ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ อีกสามช้อนชานะ แล้วปูก็จะใช้หอมแดงแบบนี้นะคะ หนึ่งหัวนะ ถ้าใครมีหอมหัวเล็กก็ใช้สักประมาณ สามสี่ หัวนะคะ บุบบุบใส่เข้าไปนะ นี่นะคะ ปูก็บุบเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ แล้วก็คนให้มัน เกลือกับน้ำตาลมันละลายนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะ ปูก็จะเอาไก่ลงไปแช่นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาแช่ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครไม่มีฝาก็ใช้เป็นแบบพลาสติกแรปก็ได้นะคะ และปิดไว้ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ปูก็แช่ครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะเอาไก่ออกเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ
นี่นะคะ ทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเดี๋ยวช่วงที่รอไก่นะคะ เราก็ไปเตรียม แป้งที่จะมาทอดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันเนาะน้ำมันต้องใช้ไฟกลางนะ ถึงค่อนข้างอ่อนนะคะ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันทิ้งไว้กันค่ะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็จะมีแป้งทอดกรอบนะ ใช้ของอะไรก็ได้นะคะ ห้าร้อยกรัม ปูใช้ของโกกินะคะ แล้วก็จะมีผงปาปริก้า สองช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยขาวป่นนะคะ สองช้อนชา ผงกระเทียมนะคะ สองช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ไข่สองฟองเนาะ เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกันเลยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเราจะทำวิ้งแซบนะคะ ก็คือผงปรุงลาบน้ำตกนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องมีนะ
ส่วนของแป้งก็ใส่ไปเลยนะคะ ห้าร้อยกรัมเนาะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ พริกไทยขาวสองช้อนชานะ พริกไทยขาวป่นนะคะ สองช้อนชาใส่ไป ใส่ก็ให้มันกระจายกระจายหน่อยนะ ตามด้วยผงปาปริก้าสองช้อนชา แล้วก็ผงกระเทียมนะคะ สองช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้อะไรคนก็ได้นะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว แล้วก็แบ่งใส่ อีก อีกชามหนึ่งนะคะ ประมาณสองร้อยกรัมนะ แบ่งแป้งออกไปประมาณสองร้อยกรัมนะคะ พอได้แป้งส่วนที่สองคือสองร้อยกรัมแล้วนะคะ ก็เอาไข่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เติมเข้าไปแต่ว่าค่อยๆเติมนะ รอดูนะคะว่ามันจะใสเกินไปไหม ข้นเกินไปหรือเปล่านะคะ เราก็ใช้ ตะกร้อมือ โอ้ย คนเลยค่ะ จะใช้ส้อมคนก็ได้นะคะ เดี๋ยวปูจะใส่น้ำไปหมดเลยนะ ตอนนี้แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ผสมให้ได้ประมาณนี้นะ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะชอบแป้งข้นกว่านี้ก็ได้นะ ก่อนอื่นที่เราจะไปชุบแป้งทอดเราก็เตรียมผงลาบทิ้งไว้นะ อันนี้สำหรับทำวิงแซบนะคะ หากระปุกที่มันมีฝาปิดนะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกันมาคลุกกันนะ อันนี้สำหรับวิงแซบนะคะ ใส่ทีละถุงก่อนนะ โอเค ค่ะ เราก็เอาไก่ลงชุบก่อนนะ นี่นะคะ เราก็มาใส่แป้งเลย ใครชอบแป้งเยอะๆก็ไม่ต้องเขย่าแป้งออกนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลงทอดเลย น้ำมันต้องร้อนนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันก็จะอมน้ำมันเนาะ
ใส่น้ำมันให้ท่วมไก่จะดีที่สุดนะคะ ตอนที่ปูเทน้ำมันลงกระทะปูกะว่ามันก็น่าจะท่วมแล้วนะ แต่ว่าน่องไก่ปูมันใหญ่มากนะคะ ก็เลยมันยังไม่ท่วมเท่าไหร่นะ
นี่นะคะ ตอนนี้ปูก็ทอดไปประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะ ตอนนี้ปูก็ทอดไปประมาณยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง มันยังไม่ค่อยเหลืองสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ปูจะตักออกแล้วนะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ปูทอดไปราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะปูใช้ไฟไม่แบบไฟอ่อนเนาะ นี่นะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วเนาะ ตักออกเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมัน ปูขอตักเศษออกก่อนนะ เศษแป้งนะคะ นี้เรามาดูในส่วนของวิงแซบนะคะ วิงแซบเนี่ยพอสะเด็ดน้ำมันแล้วแต่ว่ายังร้อนอยู่นะคะ เราก็เอามาใส่ในโถที่ว่ามันเป็นผงลาบนะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ เขย่าเลย โอเค แค่นี้แหละ แต่ต้องทำตอนยังยังร้อนนะ นี่นะคะ เราก็จะได้วิงแซบนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูวิงแซบกัน นี่เป็นไงล่ะ นี่คือวิงแซบของเรานะ
นี่
ซิสตาร์ทเลยล่ะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบแบบว่ามันเยอะไปเราก็แค่แบบเอ่อคลุกคลุกคลุกหน่อยๆไม่ต้องแบบเขย่าเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ ใช้ช้อนแบบลาดลาดลาดแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวปูขอตัวไปทอดต่อให้เสร็จนะคะ ตอนนี้ปูก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของไก่ทอดนะคะ เหมือนยี่ห้อดังเลยเนาะ ก็จะมีวิงแซบแล้วก็ไก่ทอดนะคะ ธรรมดานะ นี่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะ คลิปนี้ปูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะวิงแซบ แซบแน่นอนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สนุกกับการกินนะคะ
นี่ดูเดี๋ยวปูจะให้ดูเนื้อข้างในนะคะ โอ้ยความฉ่ำของมัน นี่เห็นไหม ฉ่ำไหมคะ เนื้อแบบฉ่ำมาก